แค่หาเงินก็หนูไม่ได้หาแสงหนูแค่หาเงิน หาเงิน หนูไม่ได้หาเรื่องหนูแค่หาเงิน หาเงินทำคลิปมันมีรายได้กันเลยต้องทำปันเดามาอะไรกันนั่นนะ ทำไมต้องการ
ไม่ได้เก็บให้เปลืองพื้นที่โทรศัพท์หรอก นะไม่ได้เป็นคนพิเศษนะคะคนที่จะอยู่ในโทรศัพท์เราคือคนพิเศษ ถามหาหลักฐานโอ้ แล้วถ้าเราถามหาหลักฐานจากแกบ้างนี่จะหามาให้เราได้ไหมแต่ละอย่างแต่ละอย่างที่พูดอะป่าแหว่งอันนี้เพิ่งเห็นเพิ่งดูคลิปเจ้าใหม่ชาละวันตะกี้อะก่อนขึ้นไลฟ์อะ แหว่งหนึ่งก็ของแหลมแหว่งสองก็ของแหลม อันนั้นจินตนาการนะถ้าเราออกมาพูดอะถ้าเราออกมาด่าแกแกก็จะบอกว่า แกก็จินตนาการไปตามอาการของแม่แหลมเหมือนที่ผ่านมาเหมือนที่แกเคยพูดใช่ไหมคะนางแหลมซึม นางแหลมซึมนางแหลมอะไรต่างๆนานาออกอาการ ร้อนรนออกอาการต่างๆนานา อันนี้ไม่อยากจะบอกนะคะว่ามันต้องเช็คสายตาด้วยหรือเปล่า คือเรามีอาการแบบนั้นใช่ แล้วทำไมต้องคิดว่าเรามาจากเรื่องนั้นเรื่องเดียว เดี๋ยววันนี้จะเล่า นะคะจะเล่าเป็นนิทานก็แล้วกัน ไหนๆก็ FC แกชอบฟังนิทานนิทานแม่แหลมเล่ามานานแล้วอะ ยังไม่พากันลืม คิดอะไรไม่ออกก็จะเอาเรื่องนิทานมาด่าเราอะเดี๋ยววันนี้นิทานให้ฟัง จะเล่านิทานให้ฟังแบบเต็มจุเลยล่ะ นะมาหรือยังคะ FC ป้าหย่อนยาน รวมถึงตัวป้าหย่อนยานด้วย เกี่ยวกับ ไลฟ์ที่แกด่าแม่แหลมมาเกี่ยวกับไลฟ์ ก่อน เมื่อวานใช่ไหมคะวันก่อนที่เราพูดเรื่องการร้องเรียนการอะไรอ่ะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะเล่าให้ฟังแล้วก็ให้คิดตาม สิ่งที่เราเล่านะคะแต่ว่าขอยืนยันตรงนี้ก่อนว่าเรื่องที่เราจะเล่าต่อไปนี้ มันเป็นเรื่องราวที่เรารับรู้จากแต่ละช่องแต่ละช่องณตอนนั้น เราจะเล่าตั้งแต่แรกๆเลยเอาที่เราจำได้นะคะเราจำไม่ได้ทั้งหมดหรอก เพราะว่าตอนนั้นนี่ช่องที่ลุมเรานี่ไม่ต่ำกว่า 5-6 ช่องเลย คือคนช่องที่อยู่กับฝั่งพสสตอนนั้นนะคือลุมอีฉันหมดค่ะ แต่ปัญหาของอีฉันก็คืออีฉันไม่ได้ไปดูทุกช่องจะดูเฉพาะบางช่อง ดูเฉพาะช่องที่มันมีความเกี่ยวข้องกับเราคือช่องที่ใกล้ชิดแล้วก็เรามองว่าช่องนี้ อาจจะเป็นคนมาลงมาในพื้นที่นอกนั้นน่ะเราไม่ได้ดูเราดูเฉพาะ เนื้อแท้จริงๆนะคะว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงเกี่ยวกับการร้องเรียน สวัสดีทุกๆคนนะคะถือโอกาสสวัสดีมัดรวมนะคะวันนี้ <laughs> เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังค่ะจากแหว่งหนึ่งไปถึงแหว่งสองค่ะนะเล่าจบแล้ว เดี๋ยวจะบอกนะคะว่า อะไรยังไงเนาะ <laughs> จอมมารนางชอบดมข่าว เออค่อยกดให้เจ้าเป็นล้านไลค์แล้วละไลค์ตะกี้นี่นะถามหาหลักฐานจากค่อยนี่เอาจริงๆอ่ะค่อยไม่ได้เก็บไว้อ่ะ นะใครๆจะไปไล่ดูได้ล่ะเมื่อ1 ปีที่แล้วเลยนะนั่นน่ะ แค่คลิปของค่อยนี่ก็ยังจำไม่ได้เลยว่าเมื่อ1 ปีที่แล้วนี่เคยลงคลิปลงอะไรไว้บ้างอ่ะ นะภาษาอะไรกับของแกมีไม่รู้กี่คลิปอ่ะใครจะไปตามหาเจอหลักฐานเขาไม่ได้เก็บไว้นี่ เนาะเขาก็ไม่ได้คิดหรอกว่าเมื่อวันนี้อ่ะมาถึงอ่ะ จะมาถามหาหลักฐาน หัดยอมรับบ้างก็ได้ค่ะ พูดไปเยอะนะ คนที่จะต้องไปหาหลักฐานนี่มันใช่แม่แหลมหรือหาว่าเรากล่าวหากล่าวอะไร ก็เหมือนกันน่ะแกก็กล่าวหาเราอ่ะไหนล่ะหลักฐานแต่ละอย่างแต่ละอย่าง280,000บอกว่าเราเสีย280,000อ่ะไหนล่ะคะหลักฐาน ไหนล่ะขอหลักฐานหน่อยสิกล่าวหาเราช่ำๆมา ไปว่าให้ FC ด่าเราช่ำๆมาขอหลักฐานหน่อยเอาเฉพาะ280,000นี่บอกว่าพื้นที่ของเราอ่ะถูกปักป้ายแล้วไหนคะหลักฐานไหน มีสายลับอยู่ในหมู่บ้านไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่ให้สายลับไปถ่ายล่ะคะถ้ามันมีป้ายนั้นจริงๆอ่ะสายลับป้านี่1,000เขาก็ไปแล้วอ่ะถ้ามันมีอ่ะ หรือ2,000 5,000เขาก็ไปแล้วอ่ะสายลับป้าน่ะ นะก็ลองไปให้เขาถ่ายสิเอามาตุ๊บหน้าแหลมหน่อยเถอะนี่ไง ปักป้ายแล้วที่แหลมอ่ะไปเอา ไปถ่ายมาให้ดูหน่อยถ้าใช่ก็จะยอมรับอยู่หรอก แต่นึกไม่ออกว่าสายลับป้านี่จะไปถ่ายที่ไหน ทั้งหมดทั้งมวลในหมู่บ้านณเวลานี้นะคะ ที่แม่แหลมเห็นน่ะมีอยู่2ป้าย ป่าหวายกับป่าแหวงตรงนั้น เขาติดป้ายแล้ว ติดป้ายยึดตรงที่เขาลุกอ่ะมีแค่นั้น ล่าสุดเขายังไม่ได้มาติดหรือว่าอะไรนี่แม่แหลมไม่ได้ไปดู แต่ของคนก่อนหน้าโน้นน่ะ เขาติดแล้ว ติดป้ายละ มีอยู่2ค่ะป่าหวายกับป่าแหวงข้างบนติดกัน นะที่อื่นยังไม่เห็น ส่วนเรื่องอันนี้สำคัญเพราะว่าตั้งใจมาตอบมากตรงนี้เรื่องที่ ด่าแม่แหลมบอกว่า เหมือนเราพูดว่า ถูกทำร้ายถูกอะไรอ่ะเราช้ำใจอะไรนั่นน่ะ ก็สืบเนื่องมาจาก ตั้งแต่การลงมาตรวจป่าหวาย5 ไร่หลังจากนั้นนะคะ คนที่ถูกร้องเรียนก็ออกมาไลฟ์สด อย่างนี้อย่างนั้นอย่างโน้นเราก็ดูตามไลฟ์สดของเขา ลักษณะพื้นที่ของเขาอะไรต่างๆอ่ะมีการคนนั้นคนนี้ มันก็คล้ายๆกันอะไรประมาณเนี้ย ผมน่าสงสาร <laughs> รับข้อมูลมั่วมาปิด จริงๆก็ไม่ได้ใส่ใจหรอกตรงนั้นน่ะถ้าเราออกมาตอบบ่อยก็จะหาว่าเราดิ้นใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเราไม่ตอบก็เหย่เราอยู่นั่นแหละก็ไปเอาหลักฐานมาเหมือนกันจะกล่าวหาเราเอาหลักฐานมาให้เรายอมจำนนด้วยหลักฐานเพราะว่าที่ผ่านมาน่ะไม่มีใครเมนหรอกค่ะจะบอกให้ไม่มีใครเมนหรอก เขาทำผิดเขาก็รับเขาจำนนด้วยหลักฐานค่ะ ที่รับนะจำนนด้วยหลักฐานดูแล้วมันสู้ไม่ได้ทำยังไงได้ค่ะก็ต้องยอมรับ ถ้าไม่มีพยานหลักฐานนะหมาตัวไหนจะยอมรับ ใช่ไหม คนนั้นแมนคนนี้แมนอ่ะเขาทำผิดเขาก็ยอมรับจำนวนด้วยหลักฐาน ถ้าไม่มีหลักฐานน่ะ ไม่ยอมรับหรอกนี่ป้านี่ ยอมรับหรือเปล่าแล้วนี่ใหม่สารวันเอามา ให้ป้าดูแล้วอ่ะใหม่สารวันเป็นคนเก็บคลิปป้าน่ะแม่แหลมน่ะไม่มีหรอก ไม่ได้สนใจจะไปเก็บขนาดนั้น จะยอมรับหรือเปล่าแล้วนี่เดี๋ยวก็เทไปอีก อีฉันอย่างนั้นอีฉันอย่างนี้อ่ะตามสไตล์ เนาะ สวัสดีทุกๆคนนะคะสวัสดีมัดรวม วันนี้จะเหนื่อยๆถอนมันหน่อยไม่ action เยอะเหมือนเมื่อวานหรอกค่ะ <laughs> ถ้า action เยอะเหมือนเมื่อวานนี่จะเป็นลมเอา ทำงานเหนื่อยๆก็เพิ่งดึงมันขึ้นมายังอยู่4 แถวนะคะยังไม่เสร็จเดี๋ยวไลฟ์สดก็ไปทำงานต่อ ใช่ไหมพี่คลุยนั่นแหละ จะเปรียบใส่หมาใส่อะไรก็สงสารสัตว์อ่ะไม่รู้เรื่องใช่ไหม นะอ่ะเล่าละกันคิดซะว่าฟังนิทานเนาะคิดซะว่าแม่แหลมเล่านิทานให้ฟังนะคะว่าจะเล่าเป็นคลิปแล้วล่ะแต่เอาไว้เล่าในไลฟ์สดดีกว่า เอาตามที่เราจำได้เนาะเพราะว่ามัน1 ปีมาแล้วอ่ะบางช่วงบางตอนหรือว่าบางเรื่องบางอะไรนี่เราอาจจะจำคลาดเคลื่อนหรือว่าจำไม่ได้นะคะมันก็ไม่100%หรอกเพราะว่ามันนานมาละ ตั้งแต่เรื่องป่าหวายนะคะต่อมาก็มีการไลฟ์สดนะคะบอกว่าคนนั้นคนนี้ก็ไม่ได้เอ่ยชื่อหรอกใครจะไปเอ่ยชื่อล่ะคะ เขาไม่ได้เอ่ยชื่อเหมือนกันนะคะแต่ก่อนนี่ก็ไม่มีใครเอ่ยชื่อคนที่ไปโยงว่าอย่างนิทานแม่แหลมอะที่แม่แหลมเล่าอะแม่แหลมเอ่ยชื่อไหม ป้ายานก็เอาไปบอกว่าเศรษฐีคือคนนี้คนนี้คนนี้ใครเป็นคนพูดล่ะคะก็ป้ายาน อันนี้ก็เหมือนกันเขาอยู่ไทยนะคะเขาไม่เอ่ยชื่อหรอกแต่เรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลน่ะขณะเรื่องราวเศรษฐี ถูกปล้นเศรษฐีถูกเผาบ้านป้ายังเอาไปโยงเลยนะคะว่าเป็นคนนี้เขาถูกปล้นหรือเปล่าคะเขาถูกเผาบ้านหรือเปล่าป้าก็ยังเอาไปโยงว่าถูกปล้นก็คือคนนี้ถูกปล้นก็คือถูกพาถูกอะไรไปอันนั้นจินตนาการของป้า แล้วส่วนของเราอะเรื่องราวที่มีการพูด ก่อนที่จะร้องเรียนป่าแหว่งมันเป็นเรื่องราวของเราทั้งนั้นน่ะ ถึงแม้จะไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะเราก็สามารถคิดได้ว่านั่นคือเรา หมายถึงเราอะสายลับสายอะไรคนอยู่ในหมู่บ้านก็ออกมาพูดนะคะว่าพี่อย่างนั้นพี่อย่างเงี้ย เราฟังเรื่องราวที่เขาพูดน่ะเขาไม่ได้เอ่ยชื่อหรอกค่ะแต่เราก็รู้ว่านั่นคือเขาหมายถึงเรา นะความคิดค่ะความคิด หลังจากนั้นก็มีการไลฟ์มีการอะไรเราก็ไม่ได้โต้ตอบอะไรนะคะตอนนั้นเราก็ออกมาบอกว่าก็เป็นสิทธิ์เราก็เล่า ส่วนมากเราจะเล่าลักษณะพื้นที่ ของพวกเราที่อยู่ติดตีนเขาติดอะไรเราไม่ได้บิดเบือนเลยนะ เราก็เล่าตามความจริงทุกอย่าง การมีพื้นที่ติดเขา เจ้าหน้าที่เขาจะมากันเขตไปให้ก็มีจริงๆเขตเป็นหลักซีเมน แต่ละสวนแต่ละพื้นที่เขาจะฝังมันก็มีคลิปมีอะไรตอนเขามาฝัง ทำคลิปทำอะไรคือตอนที่เขาลงมาปักอะปี64เราก็ทำคลิปทำอะไรให้ดูอะตรงนั้นตรงนั้นแม้แต่ตรงนั้นน่ะจริงๆแล้วที่เอาไปโพสต์อะรูปที่เอาไปโพสต์ในชุมชนแม่แหลมก่อนหน้าโน้นน่ะจริงๆเราไม่ได้ไปนะคนที่ไปคือผู้ช่วยแจ๊ด รูปนั้นเราได้มาจากผู้ช่วยแจ๊ดที่ไปกับเจ้าหน้าที่ไปปักตรงนั้นน่ะตรงป่าแหว่งนั้นเลย มันจะเป็นแนวขึ้นไปอ่ะตามพื้นที่ที่เราทำกิน พื้นที่ตรงเนี้ยอาจจะต่ำกว่า ก็ สุดเขต อีกเจ้าหนึ่งพออีกเจ้าหนึ่งมันจะสูงขึ้นมา เขาก็ปักเขต ตามพิกัดของเขาที่เขามีเขาก็ปักเขตเป็นหลักซีเมนต์หลักซีเมนต์ ตอนนั้นน่ะเราก็เล่าอ่ะเล่าให้ฟังแบบเนี้ยเคยฟังบ้างหรือเปล่าล่ะ ไม่เคยฟังเพราะว่าไม่สนใจ พอหลังจากนั้น อ่ะไปไปมามาครั้งแรกเราก็คิดว่าเขาอาจจะไม่ได้ทำจริงๆหรอกอาจจะข่มอาจจะขู่อาจจะอะไรประมาณเนี้ยมีการออกมาไลฟ์นะคะมีการออกมาไลฟ์ว่าอาจจะไม่โดนคนเดียวจะไม่อะไรต่างๆนานาเราก็ดูจากไลฟ์ ถึงจะไม่ยอมโดนคนเดียวอะไรต่างๆเราก็พูดเยอะแยะมากมาย ก็พูดเปิดประเด็นขึ้นมาเรื่องคนส่งข่าวคนอะไรนะคะคนข้างนอกเขาจะไปรู้ได้ยังไง ว่า ของใครเป็นของใครใช่ไหมเราก็ออกมาบอกว่าเขาจะไม่รู้ได้ยังไงก็ทำคลิปก่อนหน้าโน้นน่ะคนทำคลิปอ่ะพอกลัวว่ามันจะเกิดเรื่องเกิดราวก็ลบคลิปไปพอลบคลิปไปไปหาในของตัวเองไม่เจอก็คิดว่ามันไม่มีอะไร แต่แท้ที่จริงแล้วก็คือเขาเอาไปเรียบร้อยแล้วคลิปคุณน่ะเขาดูดไปเรียบร้อยเขาเก็บไปแล้วอ่ะ สาเหตุมันเป็นแบบนี้ก็ไปโทษคนนั้นคนนี้นะคะโทษแม่แหลมนี่แหละฟังยังไงก็คือแม่แหลมค่ะถามว่าเขาเอ่ยชื่อแม่แหลมเหรอคะ ก็จะมีใครกล้าเอ่ยชื่อล่ะคะ ถึงแม้จะเป็นชาวบ้านอย่างแม่แหลมน่ะแต่ถ้ามาเอ่ยชื่อให้แม่แหลมได้รับความเสียหายสถานีตำรวจกกตูมก็ไม่ได้ไกลสำหรับเรา แล้วใครจะกล้าเอ่ยใช่ไหม แต่เราก็ฟังแต่ละช่องแต่ละช่องนะคะก็ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา